สมุนไพรพญารากขาวตัวผู้ หรือดอกสีขาว หรืออีกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเอนอ้าดอกขาว เป็นสมุนไพรในการที่จะบำบัดรักษาแผลในปาก แก้ร้อนในชะงัดนักแล
สวัสดีครับ It's my life It's my style โจฮักนะสารคาม มาพบกับโจวันนี้เกี่ยวกับสุขภาพของปากนะครับ ถ้าปากท่านใดนะครับ เป็นแผลที่อยู่ในปากเราแล้วก็มีอาการร้อนใน เราจะใช้สมุนไพรที่อยู่ในป่า สมุนไพรชนิดนี้ ชื่อว่าสมุนไพรเอนอ้านะครับ จริงๆแล้วสมุนไพรเอนอ้าเนี่ยก็คือมีทั้งดอกขาวและก็ดอกสีม่วงนะครับ ดอกสีม่วงนี้จะเป็นดอกเพศเมียนะครับ ดอกสีขาวนี่ก็จะเป็นดอกเพศผู้ แต่ว่าดอกสีขาวนี้ผมก็จะเห็นอยู่แถบๆจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นส่วนมากที่อยู่ในป่าไม้เต็งไม้รัง สมุนไพรชนิดนี้เราจะต้องทำอย่างไรนะครับ ในการที่จะแก้ร้อนในและก็เป็นแผลในปาก เราจะเอาส่วนไหน เรามาทราบกันอีกทีนะครับ ส่วนรายละเอียด มาพบกันเลยครับ แผลในปาก แก้ร้อนใน ชางัดนักแลเลยล่ะครับ
สมุนไพรพญารากขาวตัวผู้ หรือเอนอ้าดอกขาว เราจะใช้ในการบำบัด โรคแผลในปากแก้ร้อนใน เราจะใช้ส่วนที่เป็นรากในการที่จะฝน และก็มาผสมกับน้ำซาวข้าวในการอมไว้ แผลในปากก็จะหายแก้ร้อนในก็จะหายนี่แหละครับ สมุนไพรเอนอ้าดอกขาว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพญารากขาว เรามาทำความรู้จักกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ เอนอ้าก็ยังเป็นสมุนไพรสำหรับทาโรคผิวหนังสำหรับหมอยาไทย และหมอยาภาคใต้นะครับเขาก็จะใช้ในการที่จะรักษาบำบัดโรคผิวหนังให้หายอย่างชะงัดนักแล ส่วนมากก็คือจะใช้นะครับในการที่จะใช้ดอกสีม่วง แต่วันนี้เราจะใช้ดอกสีขาวหรือใช้เอนอ้าดอกสีขาว ฝนทาแผลสด แผลไฟลามทุ่ง ผสมกับน้ำซาวข้าวก็คือฝนนะครับ ฝนผสมกับน้ำซาวข้าว อมรักษาแผลในปาก แก้ร้อนในได้ด้วย ไฟลามทุ่ง แผลสดก็ได้ด้วย นี่แหละครับเป็นสมุนไพรดอกตัวผู้นะครับ ก็คือดอกขาวนี่เอง แต่ส่วนมากหลายๆท่านก็อาจจะมองเห็นแค่ว่าเป็นสมุนไพรที่ดอกสีม่วง แต่ผมไปเห็นที่จังหวัดภูเก็ต ดอกสีม่วงจะเยอะมาก แต่ดอกสีขาวเนี่ยมหาสารคามก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็อยู่คนละท้องถิ่นเลยนะครับ จะมีมาก ทีนี้สมุนไพรเอนอ้าดอกขาวเนี่ยมีสรรพคุณนะครับ มีสรรพคุณที่นอกเหนือ ดอกตัวเมียก็คือดอกตัวเมียจะสีม่วงนะครับ ดอกสีขาวนี่เขาจะเอามาทาเกี่ยวกับที่เป็น โรคผิวหนัง และก็แก้ร้อนในแผลในปาก ให้หายอย่างชะงัดดังแล ซึ่งฝนกับน้ำซาวข้าว รักษาแผลในปากแก้ร้อนในชะงัดนักแล
ฟอร์วินไม่ใช่ยาไม่ต้องทาไม่ต้องฉีดไม่ต้องกินใช้ฟอร์วินสิครับสำหรับท่านชายฟอร์วินหลีกเลี่ยงการใช้ยาตื่นเร็วกว่ายา10 เท่าแข็งแกร่งกว่ายา2 เท่าตื่นง่ายหลับยากสุดมาราธอนไม่ลองไม่รู้ชู2 นิ้วได้เลยฟอร์วินชู2 นิ้วได้เลยฟอร์วิน
ฟอร์วินเสริมสมรรถภาพชายผู้สนับสนุนรายการฟอร์วิน ฟอร์วินผลิตจากซิลิโคนชั้นดีอายุการใช้งาน2 ปีแนะนำจากช่องโจฮักนะสารคาม ดีจริงๆสำหรับผู้ชายผู้ชายมั่นใจเมื่อใช้ฟอร์วิน